สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่การ Art Talkative กันอีกครั้งนี่คือสกู๊ปโกจิระกันนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปพิเศษที่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ทำข่าวข่าวเกี่ยวกับ Godzilla Minus One ใช่ไหม แล้วก็มีหลายคนคอมเมนต์และถ้าผมรู้ว่าอ่ะ หนัง Godzilla ยังไงซะมันก็เป็นหนังเฉพาะกลุ่มคนที่รู้ก็จะรู้แบบเจาะลึกแต่ละคนที่ไม่รู้เนี่ย ก็จะเกิดข้อสงสัยหลายอย่างเนาะด้วยความที่ตอนนี้เรามี Godzilla ของญี่ปุ่นโตโฮและก็ของ Monsterverse นะครับ และยังมีอีกก็คือต่อให้แบบคนทั่วไปรู้จัก Godzilla ญี่ปุ่นเนี่ยในยุคเรวะเนี่ยหนัง Godzilla มันค่อนข้างจะดูซับซ้อนมากแง่ไทม์ไลน์เนาะนั่นก็จะมีคนคอมเมนต์ว่าเอ้ย ไอ้ Minus One เนี่ยเป็นภาคต่อของชิน Godzilla หรือเปล่านะครับ ซึ่งผมก็ไม่ว่านะเมื่อออกแม้แบบบางคนก็ไม่ได้แฟน Godzilla แต่สนใจอยากจะลองดูอะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยอ่ะ ผมเคยทำเกี่ยวกับเมื่อหลายปีก่อนผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับสอนเรียกว่าไงนะสอนการดู Godzilla มีไทม์ไลน์ยังไงนะครับในวันนี้ก็ทำแบบเดียวกันนะครับแต่เพราะว่ามันมีอัปเดตจักรวาลขึ้นมาใหม่นะครับและผมจะทำในรูปแบบที่ไม่ได้ทำมาตั้งนานตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมหรือมหาลัยนะครับนั่นคือชะชิง นั่นคือ PowerPoint นั่นเองนะครับ เรียกว่า ถ้าใครเรียนมหาลัยหรือเรียนมัธยมเนี่ยก็ ทุกคนก็น่าจะต้องมีประสบการณ์ทำอะไรแบบนี้บ้างเนาะไม่ว่าจะเป็นงานกลุ่มหรืองานเดี่ยวนะครับ ซึ่งโชคดีที่อ่านเนี่ยผมผมผมอาจจะไม่ใช่คนพูดเก่งอะไรแต่ผมก็ไม่เคยอายในการพูดดังนั้นผมจึงค่อนข้างจะสนุกกับการนำเสนอ PowerPoint ยิ่งเป็นงานกลุ่มนี่คือผมสบายมากเพราะ งานกลุ่มไงผมขี้เกียจทำดังนั้นอ่ะมึงทำ PowerPoint ไปผมแค่อ่านสคริปต์แล้วก็มาพูดหน้าชั้นแทนนะครับเรียกว่าคือแบบผมรองานสุดท้ายเลยนะครับมึงก็รีบทำให้เสร็จแล้วกันอะไรแบบนั้น ซึ่งในวันนี้เนี่ยก็จะมาเรียนรู้กันนะครับ ในมุมมองผมที่ผมทำมาเองว่า Godzilla นั้นมีกี่จักรวาลนะครับเล่าแบบง่ายๆตามสไตล์ Art Talkative หรือเปล่านะครับก็ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับจักรวาลมาจักรวาลเนี่ยผมแอบหย่อนมุกไปด้วย อย่าไปคิดซีเรียสมากนะครับเดี๋ยวผมจะบอกทีหลังว่าจักรวาลไหนเนาะอ่ะแล้วก็มาดูจักรวาลแรกกันนะครับจักรวาลยุคโชวะปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่ง อ่ะจุดเริ่มต้นก็แน่นอนนะครับว่าคือ Godzilla หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ Godzilla Raids Again King Kong ปะทะ Godzilla Mothra ปะทะ Godzilla Ghidorah The Three-Headed Monster Invasion of Astro Monster จุดเด่นของหนังโชวะนี่ก็คือด้วยความที่ถึงแม้เขาจะมีการสร้างจักรวาลมาก่อนเนาะมอทรากับลาดอนเองก็เคยมีหนังเดี่ยวมาก่อนนะครับ แต่ในแง่เนื้อหาเนี่ยมันก็ไม่ต่อขนาดนั้นคิงคองปะทะ Godzilla จริงๆก็แทบจะเป็นหนังเดี่ยวของมันได้เลยนะครับถึงแม้อ่ะ Godzilla จะปรากฏตัวขึ้นมาเหมือนจะต่อกับภาค Raids Again ก็ตาม ภาคที่ต่อกันแน่ๆคือมอทราปะทะ Godzilla และกิโดล่า The Three-Headed Monster Invasion of Astro Monster มีการต่อกันบ้างแต่ก็ตัดตัวละครมอทราทิ้งเนื่องจากงบประมาณนะครับ หลังจากเนี้ยหนัง Godzilla มันก็ดูแบบไม่ค่อยเข้ารูปเข้ารอยนะครับเอบิล่าเนี่ย Son of Godzilla บ้างนะครับ ภาคสุดท้ายที่มีการต่อจริงๆเนี่ยคือ Godzilla ปะทะเมกะ Godzilla และ Terror Mecha Godzilla นะครับแต่ส่วนใหญ่เหมือนตามข้อมูลเนี่ยหลายคนก็จะให้แบบอ่ะถึงแม้เนื้อเรื่องมันจะดูเชื่อมโยงกันบ้างไม่เชื่อมโยงบ้างเนี่ย ยังไงมันก็เป็นจักรวาลเดียวกันนะครับโชวะ แต่ถ้าเกิดเนี่ยใครเห็นโปสเตอร์และใครแฟน Godzilla ก็จะเห็นว่า เหมือนมันหายไปเรื่องหนึ่งนะครับ อ่ะ Destroy All Monster มันข้ามไปอ่า Godzilla ปะทะเฮโดล่าเลยซึ่ง ภาคที่หลายคนก็น่าจะพอรู้นะครับนั่นคือภาค Godzilla ที่อุบาทที่สุดก็อุบาทก็ดูแรงไปเนาะเอาเป็นว่าภาคที่แย่ที่สุดนะครับ นั่นคือ All Monster Attack ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ทำไมผมแยกหนังที่เป็นจักรวาลพิเศษ เพราะเรื่องของ All Monster Attack เนี่ย มันไม่มีสัตว์ประหลาดอยู่จริงเว้ยเพราะเรื่องราวโฟกัสที่ตัวละครอิจิโร่ที่เป็นเด็กคนหนึ่งที่ถูกเพื่อนบูลลี่เพื่อนชื่อกาบาระและเหมือนแกเกิดการแบบ เพ้อฝันจูนิเบียวไปเองมโนว่าตัวเองเนี่ยหลงไปยังเกาะสัตว์ประหลาดมีสัตว์ประหลาดตัวร้ายชื่อกาบาระก็คือเอามาจากชื่อคนที่บูลลี่แกเลยไงแล้วก็จะมีตัวละครมินิล่าซึ่งเหมือนเป็นตัวแทนของตัวอิจิโร่แล้วก็มีตัวก็อดซิลล่าเนี่ยตัวพ่อเนี่ยคอยมาช่วย แบบช่วยอบรมตัวมินิล่าแล้วก็มาช่วยจัดการกาบาระในตอนท้ายอะไรแบบนั้นนะครับดังนั้นหนังอันนี้เนี่ยเหมือนก็อดซิลล่าเนี่ยหนังมันไม่ได้บอกชัดเจนว่าก็อดซิลล่ามันเป็นสัตว์ประหลาดที่มีตัวตนจริงหรือว่ามันเป็นหนังในเรื่อง ถ้าเกิดเป็นหนังเนี่ยนี่ถือว่าเป็นหนัง meta ยุคบุกเบิกเลยก็ว่าได้นะที่เหมือนแบบเอาหนังก็อดซิลล่ามาแบบตีความรูปแบบว่าเป็นสื่อบันเทิงแล้วเด็กคนนึงเนี่ย เกิด attach emotion กับตัวละครนั้นแต่ด้วยความที่หนังทุนมันต่ำจัดแล้วกับใช้ฉากเก่าๆของหนังก็อดซิลล่าเนี่ยทำให้โดนวิจารณ์ยับว่านี่คือหนังก็อดซิลล่าที่แย่ที่สุด แล้วเกิด ประเด็นที่ว่าหนังอันเนี่ยไม่มีสัตว์ประหลาดอยู่จริงในเรื่องเนี่ยนี่ก็จะเป็นจักรวาลแยกที่ไม่เกี่ยวข้องกับหนังก็อดซิลล่าเลยนะครับคือมันไม่ใช่หนังก็อดซิลล่าที่มีสัตว์ประหลาดมันคือหนังที่เกี่ยวข้องกับหนังก็อดซิลล่าที่มีเด็กคนหนึ่งมโนขึ้นมานะครับ ดังนั้นในมุมมองผมเนี่ย All Monster Attack คือจักรวาลแยกไปโดยปริยายนะครับไม่ไม่ต้องเชื่อมโยงเชื่อมโยงกับอะไรทั้งนั้น อ่ะเรามาสู่ยุคเฮเซกันบ้างนะครับ อ่ะก่อนจะพูดถึงยุคเฮเซเนี่ยผมลืมบอกไปว่าในที่นี้เนี่ยผมจะพูดถึงตัวหนังและซีรีส์นะครับจริงๆมันมี comic เยอะแยะไปหมดเนี่ย comic เองอย่าง Monsterverse เนี่ยมันก็มี comic แยกใช่ไหมผมจะไม่พูดถึงนะครับเอาสื่อที่เป็นสื่อเคลื่อนไหวก็คือตัวหนังซีรีส์หรือแอนิเมชันหลักๆนะครับ ดังนั้นบางซีรีส์ที่ไม่ดังพอเนี่ยผมก็จะข้ามไปอย่าง Godzilla Hanna-Barbera เนี่ยผมขอข้ามภาคนั้นไปแล้วกันนะครับเพราะเนื่องจาก มันเป็นซีรีส์ที่ดูเหมือน Godzilla ที่ดูไม่ค่อยแบบมันหลุดจากต้นฉบับไปไกลมากเผลอๆมากกว่าเก้าเก้าแปดอีกนะครับอ่ะกลับมาสู่ ยู เอส เอ กัน ยู เอส เอ เริ่มต้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า แต่ก็เจ๋งว่ามันมี Godzilla ภาคแรกโผล่มาด้วย ด้วยความที่ Godzilla เอ เซ เนี่ยเขาจะกลับไปสู่โทนจริงใจครั้งแต่ก็ยังคงเชื่อมโยงกับภาคแรกอยู่นั้นๆ ยุคเฮเซเนี่ย Godzilla ภาคแรกเนื้อเรื่องยัง setting หลัง Godzilla ภาคแรกและลบภาคต่อของชวะออกไปให้หมดนะครับ โดยมาใน The Return Godzilla ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เลยนะครับประมาณว่าหลายสิบปีหลังจากภาคแรกเนี่ย Godzilla ตัวใหม่ได้กลับมาอีกครั้งนะครับ และตอนจบของหนังเนี่ย Godzilla ก็เหมือนจมลงไปในภูเขาไฟและมันก็กลับมาใน Godzilla ปะทะไบโอลันเต้นี่น่าจะเป็นจักรวาลเรื่องแรก Godzilla ที่อ่ะมันคือภาคต่อแบบต่อกันเลยนะครับมีตัวละครจากภาคเก่าๆเนี่ยมาปรากฏตัวในหลายภาคอย่างตัวละครมิกิไซเองูสะเนี่ยที่โผล่มาแต่ภาคไบโอลันเต้เนี่ยก็เป็นตัวละครสำคัญไปจนจบ จบเลยนะครับหมายถึงจบภาคนี้ด้วยนะครับ ก็จะว่ามีภาคปะทะคิงกิโดล่าปะทะมอทรา ปะทะเมกะก็อดซิลล่าเฮเซปะทะสเปซก็อดซิลล่าและจบลงด้วยเดสโตรยาปี เก้าสิบห้า ปิดตำนานอันยิ่งใหญ่นะครับแล้วไอ้นี่มาจากไหน ถ้าใครตามหนังก็อดซิลล่ามาก็จะรู้ว่าเมื่อปีนี้มั้งเท่าที่จำได้มันฉลองครบรอบ กี่ปีเมื่อหกสิบเก้าปีสักอย่างเนี่ย ในปีนี้มันฉลองครบรอบของไกแกนด้วยนะครับเขาก็เลยทำปีที่แล้วนี่เออมันปีที่แล้วลืมผมลืมโอเคช่างมัน <laughs> ลืมปีแล้วแต่เป็นว่า มีแฟนแอนิเมชันเนี่ยเขาสร้าง Godzilla ปะทะไกแกนเล็กซ์ขึ้นมานะครับและเป็น fan-made แบบ แบบ official ไงเพราะว่าโตโฮ approve เองนะครับเพราะในเรื่องเนี่ยผมไม่สามารถลงคลิปได้เพราะมันติดลิขสิทธิ์แรงมากนะครับแต่เอาเป็นว่า Godzilla ตัวเนี้ยมันนำเสนอมันมันเหมือนมันน่าจะเป็นตัวละครลูก Godzilla ในภาคเดสโตยาไงทั้งรูปแบบการนำเสนอและมีเสียงบรรยายโดยคนตัวละครมิกิไซเองูสะนักแสดงอ่ะกลับมาบรรยายอีกครั้งนะครับ ทำให้ภาคเนี่ยอาจตีความว่าอ่ะ นี่คือภาคต่อของเดสโตยาโดยจูเนียร์เนี่ยโตแล้วกลายเป็น Godzilla ที่ดูแบบน่าจะเป็น Godzilla ที่เก่งที่สุดตัวหนึ่งที่เคยมีมานะครับไกแกนเล็กซ์ที่ว่ามึงอัปเกรดมันโกงแค่ไหนอ่ะมึงทำให้ Godzilla เลือดออกไม่ได้เลยอ่ะคือพันเนี้ยพันเนี้ย Godzilla โอ พี มากๆนะครับ ดังนั้นถ้าดูจากที่เขาเนี่ยแบบโผล่นำเสนอเป็น Easter egg เนี่ย มันก็มีความเป็นไปได้ว่าเนี่ยคือภาคต่อแบบ แบบลับๆหรือแบบไม่เป็นทางการของภาคปะทะเดสโตรยานะครับ คือจะต่อหรือไม่ต่อก็แล้วแต่ท่านผู้ชมอ่ะเนาะ อ่ะไตรสตาร์ก็อดซิลล่าบ้างนะครับหลังจากที่ปะทะเดสโตรยาจบลงไปเนี่ยทางโตโฮก็ประกาศอ่ะปล่อยลิขสิทธิ์ลองให้ฮอลลีวูดเนี่ยเอาไปทำบ้างนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับว่า อ่าไตรสตาร์ก็อดซิลล่าเนี่ยถึงมันจะเป็นหนังสัตว์ประหลาดที่ funny อ่ะสนุกโอเคผมชอบตัวละครชองเรโนมาก แต่มันไม่ใช่หนังก็อดซิลล่าที่ดีเว้ยคือก็อดซิลล่าแล้วมันกากสุดๆนะครับเรียกว่าหนังเนี่ยทำอะไรได้มันก็ไม่ถึงกับแย่แต่มันก็น้อยกว่าที่ค่ายเขาประมาณเอาไว้หนังจึงไม่มีต่อแต่มีซีรีส์นะครับที่หลายคนชมว่าแม่งดีกว่าหนังอีกนะครับเพราะว่ามันมาโทนแบบก็อดซิลล่าชวาไงก็อดซิลล่าเนี่ยพ่นเต็มเละได้แถมเชื่องเหมือนหมาเลยนะครับ คือผมได้ดูจบแล้วมันก็มีบางตอนที่แอบน่าเบื่อบ้างแต่โดยรวมเนี่ยอ่ะมันก็เป็นซีรีส์ที่ดูเพลินนะครับแล้วไอ้นี่มาจากไหน จี เอ็ม เค เรียกว่า มายุคมิเลเนียมแบบมึนๆเลยนะครับ จี เอ็ม เค เป็นหนัง Godzilla ปี สองพันหนึ่ง Godzilla Mothra and King Ghidorah Giant Monster All Out Attack แล้วมันเกี่ยวอะไรด้วย ในภาคนี้เนี่ยมี Easter egg อยู่นะครับ แล้วกับ Easter egg จริงเนี่ย มันก็เป็นการบอกใบ้ว่าไอเนี่ยมันเป็นภาคต่อของ Godzilla หนึ่งเก้าเก้าแปด ในตอนต้นเรื่องเนี่ยที่มันมีแบบตำนานว่า Godzilla เนี่ยได้กลับมาแล้วนะครับ และมีทหารสองคนเนี่ยเหมือนกระซิบกระซาบกันว่าเอ้ยที่นิวยอร์กเองเนี่ย ก็มันยังเจอสัตว์ประหลาดเพราะเขาบอกว่ามันเป็น Godzilla แต่พวกเรานั้นยังไม่แน่ใจ
港付近、マリアナ諸島での
アメリカじゃゴジラと名付けたが、
地震の震源移動に関しても、
日本の学者は認めてない。
突然の不漁とともに巨大生物の目撃情報が寄せられている。
ซึ่งแน่นอนว่าตัวหนังเนี่ยมันก็เป็นการแซะหนึ่งเก้าเก้าแปดนะว่าเออไอตัวกิ้งก่าอีกัวน่าเนี่ยแม่ง คือ Godzilla นะครับแต่จริงคือมันไม่ใช่ไงคือมันก็เหมือนเป็นมุกแซะของตัวผู้กำกับชิซุเกะคาเนโกะเนาะแต่การแซะที่ว่าเนี่ย ถึงแม้จะใส่มาเล่นเนี่ย มันก็ส่งผลต่อตัวหนังเลยว่านี่มันอาจจะเป็นหนังภาคต่อแบบไม่เป็นทางการของหนึ่งเก้าเก้าแปดก็ได้นะครับคืออยู่จักรวาลเดียวกันอะไรแบบนั้นไง แต่ไปว่าอันนี้คือมุกขำๆนะครับไอ้ส่วนเนี้ยจะจริงจังหรือไม่จริงจังก็ได้ว่ามันจะเป็นจักรวาลเดียวกันหรือไม่นะครับเอาเป็นว่าอ่ะไอ้จักรวาลที่แบบเป็นทางการคือ Godzilla กับ Godzilla Series ที่เป็นจักรวาล TriStar นะครับ TriStar เป็นชื่อบริษัทเนาะ บริษัทที่อ่ะเหมือนสร้าง Godzilla สองภาคนี้ขึ้นมา ยุคมิเลเนียมคือยุคที่สับสนที่สุดในบรรดายุค Godzilla ทั้งหมด รองลงมาก็ยุคเรวะนี่แหละเพราะเนื่องจากยุคมิเลเนียมเนี่ยมันมีหนัง Godzilla หลายภาคก็จริงแต่ส่วนใหญ่มันไม่ต่อกันพอสร้างเสร็จก็ reboot ใหม่ในเรื่องไม่เกี่ยวกันนะครับดังนั้นผมจะเริ่มต้นด้วย Godzilla สองพัน ซึ่งเป็นหนัง Godzilla แรกของยุคมิเลเนียมเนาะ ปัญหาอย่างแรกก็คืออ่าถึงแม้หนังเหมือนจะมีการบอกว่าเอ้ย Godzilla เนี่ยเป็น Godzilla ตัวใหม่แล้วก็มีการเชื่อมโยงถึงภาคแรกนิดหน่อย แต่เนื่องจากหนังเนี่ยมันค่อนข้างคลุมเครือในแง่ของที่มาของก็อดตัวนี้ คือมันไม่ได้บอกว่าเอ้ยมันเป็นตัวต่อมาหรือตัวแรกมาจากไหนนะครับ น่าทำไมเนี่ยมันเหมือนเป็นภาคต่อไหมมันก็ต่อบ้างแหละแต่หนังมันไม่ได้บอกชัดเจนว่ามันต่อกันมากแค่ไหนในเรื่องมันเชื่อมโยงมากขนาดไหนนะครับ ดังนั้นอ่ะ ก็ยังคงเอาภาคแรกเนี่ยมาเป็นต้นแบบอยู่เป็นภาคต่อของภาคแรกแล้วก็ลดทุกภาคที่ผ่านมาทั้งโชวะแล้วก็เฮเซนะครับ จักรวาล Godzilla ปะทะเมกะกีรัส อันนี้จะพิเศษหน่อยเพราะว่ามันพูดถึงภาคแรกโดยตรงนะครับและไม่ใช่พูดธรรมดาเขาเปลี่ยนฉากใหม่ด้วย โดยในหนังเรื่องนี้เป็นการบอกว่าไอ้ Godzilla ตัวเนี้ยคือตัวเดียวกับภาคแรกแต่มีการเปลี่ยนตอนจบใหม่เพราะในในเรื่องเนี่ยเราจะว่าเขาเอาฉากภาคแรกมาถ่ายใหม่แล้วเอาดีไซน์ของมิเลโกจิเนี่ยมาเสียบแทน แล้วก็เปลี่ยนตอนจบว่าเอ้ยตัว Godzilla ตัวเนี้ยไม่ได้ตายเพราะ Oxygen Destroyer ในภาคแรก ดังนั้นสรุปภาคเนี่ยมันต่อจากภาคแรกที่มีการเปลี่ยนดีไซน์ตัวภาคแรกใหม่เปลี่ยนในเรื่องตอนจบใหม่นะครับให้มันเป็นเหมือนจะเป็นตัวเดียวกันอะไรแบบนั้น จักรวาล จี เอ็ม เค อ่ะ อันนี้ผมก็อธิบายไปแล้วในส่วนของไตรสตาร์เนาะ เอาเป็นว่าไอตัวหนึ่งเก้ากระแปะนี่ก็เอามาเอาหากันนะครับ พอมีการพูดถึงนี่หน่อยเงี้ย เอาเป็นว่าก็อดซิลล่าตัวเนี้ยคือก็อดซิลล่าที่เป็นแนว dark fantasy มันคือวิญญาณของบรรพบุรุษที่ตายสงครามโลกครั้งที่สอง มันแบบ เนื้อหามันยังต่อภาคแรกอยู่ไง เพราะว่ามันมีการพูดถึงภาคแรกด้วย วิญญาณทั้งหมดเนี่ยรวมตัวกันเป็นก็อดซิลล่าคนอวดผี แล้วก็มาแก้แค้นประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มีสามสัตว์ประหลาดผู้พิทักษ์บารากอน มัทรา และคิงกิโดล่านั่นเองนะครับ เรียกว่าเป็นหนึ่งในหนังก็อดซิลล่าญี่ปุ่นที่สนุกมากๆอันหนึ่งนะครับ แนะนำเลยภาคนี้ จี เอ็ม เค จักรวาลคิริวนั้นค่อนข้างพิเศษมากๆนะครับ ด้วยความที่ในภาค Godzilla Against Mecha Godzilla เนี่ยมีการพูดถึงหนังโตโฮเรื่องเก่าๆด้วย มีฉาก flashback เอาฉากจากหนังเก่าๆมาเลยนะครับ ทั้งพวกอะไร War of Gargantua อะไรแบบนั้นนะครับ แต่ภาคที่ค่อนข้างจะโดดเด่นมาก เพราะว่ามันมีตัวละครเก่ามาใช้ในภาคโตเกียว เอส โอ เอส นั่นคือมอทท่าหนังเดี่ยว อ่ะ อันนี้อาจจะซับซ้อนหน่อย ผมจะพยายามอธิบายเข้าใจง่ายๆนะครับ คิริวเนี่ยเมกะก็อดซิลล่าตัวเนี้ยถูกสร้างจากกระดูกของก็อดซิลล่าภาคแรกที่ตายจาก Oxygen Destroyer นะครับ อ่ะ ก็แสดงเห็นว่านี่คือภาคต่อจากภาคแรก ส่วนมอทราเนี่ยหนังเดี่ยวเนี่ย ก็ถูกพูดถึงในภาคต่อมาโตเกียว เอส โอ เอส นะครับ ที่มีตัวละครนักวิทยาศาสตร์จากภาคมอทราเนี่ยกลับมาอีกครั้งนักแสดงคนเดียวกันด้วย แล้วก็โซบิจินถึงแม้จะเป็นคนละนักแสดงกัน แต่ตัวละครเป็นตัวละครเดียวกันนะครับ นั่นก็แสดงเห็นเลยว่าอ่ะทั้งก็อดซิลล่าภาคแรกและมอทราหนังเดี่ยวเนี่ย คือหนังจักรวาลเดียวกันและภาคต่อนะครับกลายเป็นภาคต่อให้กับของ Godzilla Against Mecha Godzilla และ Godzilla Tokyo เอส โอ เอส นะครับ นี่ก็เป็นจักรวาล Godzilla ที่ดูสนุกเรื่องหนึ่งเนาะตัวละครคิริวก็เป็นเมกะ Godzilla ที่น่าสนใจที่สุดด้วยนะครับ และชมเลยว่าเอฟเฟกต์พิเศษของมอทราที่เป็น Particle Effect เนี่ย เป็นมอทราที่ดูสมจริงที่สุดเท่าที่เคยสร้างกันมานะครับถ้าไม่นับของ MonsterVerse นะ Godzilla Final War อันนี้มาเดี่ยวเลยนะครับ อันนี้น่าจะ ถ้าที่ผมหาข้อมูลมานะ เพราะบางคนบอกว่าอันนี้ก็เหมือนเป็นภาคต่อจากภาคแรกเช่นกันนะครับ คือ reboot ใหม่ต่อจากภาคแรก แต่ถ้าใครดูต้นเรื่องก็จะเห็นว่า อะไรหลายอย่างเนี่ยมันมันขัดกับภาคแรกไปหมดนะครับ อย่างเช่นองค์กรแบบกลุ่มมนุษย์ที่แบบคอยจากการสัตว์ประหลาดเนี่ยก่อตั้งในปี ห้าสี่ ซึ่งมันคือปีเดียวกับหนังก็อดซิลล่าภาคแรก ซึ่งมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นไง ในภาคแรกมันเพิ่งจะมี Oxygen Destroyer มันยังไม่มีหน่วยงานอะไรแบบนั้นนะครับ คือหนังเนี่ยเป็นการ reboot ใหม่ครั้งแรกของก็อดซิลล่าคือ reboot ยกชุด ประมาณว่าในโลกเนี่ยมีสัตว์ประหลาดอยู่แล้วไง แล้วตัวมนุษย์เนี่ยก็ได้ก่อตั้งองค์กรที่เหมือนจะเป็น The Matrix Rip Off นะครับ ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อมาคอยจัดการสัตว์ประหลาด แล้วก็อดซิลล่าเนี่ยก็เหมือนจะปรากฏตัวทีหลังด้วยซ้ำนะครับ ว่าเป็นอ่ะศัตรูที่ร้ายสุดที่มนุษยชาติเนี่ยเอาไม่อยู่อะไรแบบนั้น ดังนั้น Godzilla Final War เนี่ยคุณสามารถดูได้ โดยที่ไม่ต้องพึ่งภาคอื่นเลยนะครับ เป็นภาคที่ดูเอามันพอ เพราะภาคเนี่ย ที่ผมจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ก็ต้องบอกตรงว่าเป็นภาคที่เหมือน แบบเฮฮา คือดูเอาสัตว์ประหลาดก็อดซิลล่าไปตีกับสัตว์ประหลาดตัวนู้นตัวเนี้ย น่าจะบันเทิงที่สุดแล้วนะครับ อ่ะจักรวาลที่คนทั่วไปน่าจะรู้จักกันดีนะครับ Monsterverse นั่นเองนะครับ เรียกว่าตอนนี้เรามี หนังกับซีรีส์ที่กำลังจะมาด้วยนะครับ ซีรีส์อย่าง Monarch Legacy of Monster แล้วก็ Godzilla Kong The New Empire ที่จะมาปีหน้านะครับ โดยดูจากไทม์ไลน์นะคือหนังเรื่องแรกคือของ Godzilla สองพันสิบสี่ ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดไทม์ไลน์เนี่ย Kong Skull Island มันเกิดก่อนไง แล้วก็ต่อด้วย Skull Island ของ Netflix นะครับ แล้วก็ต่อด้วยอ่ะ Godzilla สองพันสิบสี่ โดย Monarch Legacy of อ่า Monster เนี่ย จะต่อจาก Godzilla สองพันสิบสี่ นะครับ ถ้าใครดูตัวอย่างก็จะรู้ว่ามันต่อกันเลยเนาะ มีการ flashback ไปถึงเหตุการณ์เก่าๆบ้าง Godzilla King of Monster ภาคที่หลายคนน่าจะเสียงแตกพอสมควรนะครับ ผมเองอยู่ในส่วนกลางๆไง คือมีส่วนที่ชอบมาก แต่ก็ไม่ส่วนที่ไม่ชอบเลยด้วยนะครับ แล้วก็ภาคที่เหมือนอ่ะบันเทิงที่สุดแล้วใน Monsterverse นะครับ Godzilla ปะทะคองนั่นเอง ก็รอต่อไปในปีหน้าเนาะมันเลื่อนฉายเพราะเรื่อง strike ด้วยนะ ก็บอกว่ามันจะไม่เลื่อนอีกนะครับ Godzilla Kong The New Empire ก็เราตัวอย่างว่ามันจะมาตอนไหนนะครับ อ่ะเรามาเข้าสู่ยุคเรวะของญี่ปุ่นบ้างนะครับ ยุคเรวะก็นับว่าเป็นยุคที่ Godzilla มีความหลากหลายมากในแง่ของการตีความ Godzilla นะครับ และอย่างในรูป ชินอุลตร้าแมนมาจากไหนนะครับ อ่ะอันนี้นอกจากเป็นมุกผมมีคำอธิบายด้วย แน่นอนชิน Godzilla เป็นภาคที่เหมือนญี่ปุ่นเนี่ยสร้างขึ้นมาหลังจากของ สองพันสิบสี่ เนี่ยประสบความสำเร็จไงเหมือนอ่ะเอ้ย Godzilla เรากลับมาแล้ว งั้นเรามาทำสานต่อบ้าง เป็นภาคที่ถ้าเกิดใครแบบไม่ใช่คอดูหนังจริงจังหรือแบบคอหนังบทสนทนาเนี่ยคุณจะเกลียดภาคนี้ออกมากๆนะครับแต่ส่วนตัวผมโคตรชอบหนังภาคนี้เลยนะครับ เป็นการตีความ Godzilla ที่อ่ะโครงเรื่องอ่ะมันก็เหมือน Godzilla ยุคเฮเซต้นๆแหละ แต่รูปแบบการนำเสนออ่ะมันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงนะครับดีไซน์ Godzilla ที่ดู weird สุดๆและผมก็โคตรชอบเช่นกันนะครับ เรียกว่าก็เป็นภาค ที่หนึ่งในใจของใครหลายคนรวมถึงผมด้วย และก็เป็นภาคหลายคนนั้นเกลียดขี้หน้าด้วยนะครับแต่ก็ดังพอที่คนสงสัยว่ามันมีภาคต่อไหมเพราะมันจบโคตรค้างเลยนะครับ แล้วไอเนี่ยล่ะ ถ้าใครดูชินอุลตร้าแมนเนี่ยก็จะรู้ว่ามันมี Easter egg ที่เชื่อมกับชิน Godzilla เยอะมากๆนะครับถ้า intro เรื่องที่มันเปิดตัวด้วยโลโก้ชิน Godzilla ก่อนแล้วต่อด้วยชินอุลตร้าแมนจริงๆมันคือ Easter egg ของอุลตร้าคิว คือถ้าเกิดผมจะอธิบายชินอุลตร้าแมนเนี่ยผมต้องอธิบาย lore ของอุลตร้าแมนด้วยซึ่งมันจะเยอะมาก เอาเป็นว่า สัตว์ประหลาดตัวที่ปรากฏตัวชินอุลตร้าแมนเนี่ยคือโกเมส แล้วเราก็เจอว่าดีไซน์มันเนี่ยมันคือชิน Godzilla เลยซึ่งมันคือ Easter egg เพราะโกเมสในต้นฉบับเวอร์ชันเก่าอุลตร้าคิวเนี่ยมันคือการนำชุด Godzilla เก่ามา modify ใหม่กลายเป็นโกเมส ดังนั้นชินอุลตร้าแมนเขาก็ทำไม่ต่างกันในการเอาดีไซน์ ซี จี ของชิน Godzilla เนี่ยนำมา re-modify ใหม่กลายเป็นชินโกเมสนั่นเองนะครับ แถมมีตัวละครมนุษย์ที่ สร้างความสงสัยว่าเอ้ยมันเป็นตัวละครเดียวชินก็อดซิลล่าหรือเปล่านะครับผมทำในคลิปเก่าแล้วไปดูได้คลิปนั้นผมอธิบายละเอียดกว่านะครับว่ามีนักแสดงคนเนี้ยปรากฏตัวในสามชินเลยทั้งชินก็อดซิลล่าชินอุลตร้าแมนและชินคาเมนไรเดอร์ แต่เป็นว่าชินก็อดซิลล่านั้นชินอุลตร้าแมนไม่อยู่นะครับอันนี้ผมใส่มาเป็นโจ๊กเฉยๆนะครับแต่แค่มี Easter egg ที่เรียกว่าหลายอย่างมากที่เหมือนจะเป็นการบ่งบอกว่าชินก็อดซิลล่ากับชินอุลตร้าแมนนั้นอยู่จักรวาลเดียวกันนะครับอันนี้ขำๆเนาะอนิเมะไตรภาคนะครับหลังจากที่ชินก็อดซิลล่าประสบความสำเร็จในแง่การสร้างความแปลกใหม่หนังก็อดซิลล่าดูเหมือนยุคเนี้ยอ่ะเฮ้ยขอลองแนวทางใหม่ๆมากขึ้นคราวนี้ก็อดซิลล่าก็มารูปแบบแอนิเมชันญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งของ Netflix ตอนแรกโอ้โหผมไฮมากๆเพราะก็อดซิลล่าเป็นพืชเป็นต้นไม้ก็อดซิลล่าโตๆที่สุดสามร้อยเมตรโอ้มันต้องไฮแน่ๆเรื่องมันต้องจริงจังแน่ๆมันก็มีข้อดีอยู่แต่ส่วนตัวผมไม่ชอบไตรภาคนี้เลยนะครับเอาเป็นว่าถ้าใครมี Netflix เนี่ยก็ดูเอาบันเทิงได้ไหมมันก็ฉากต่อสู้สัตว์ประหลาดมันค่อนข้างง่อยด้วยเพราะว่าเขาขายปรัชญาและเล่าไม่สุดไงมันเล่าค่อนข้างแย่มากๆนะครับเสียดายวัตถุดิบดีๆอ่ะคือมันมีวัตถุดิบดีๆไงทั้งการตีความก็อดซิลล่าแบบยึดครองโลกไปแล้วมนุษย์ต้องแบบหนีมาจากโลกมันดูยิ่งใหญ่มากเนอะไหมมนุษย์ทวงโลกคืนคิงกิโดร่าที่กลายเป็นแบบ cosmic horror มันมีองค์ประกอบที่โดดเด่นหลายอย่างแต่เสียดายการเล่าเรื่องนะครับอ่ะนี่ก็เป็นจักรวาลแต่ส่วนนี้แหละคนก็มองออกเลยว่ามันไม่เชื่อมต่อกับเรื่องอื่นๆหรอกสามารถดูแยกได้เลยนะครับยังต่ออยู่กับแอนิเมชันนะครับ Godzilla Singular Point อยู่ใน Netflix เหมือนกันนะครับคราวนี้เป็นรูปแบบของ ที วี Series แบบ ทู ดี บ้างตัวอนิเมะ ทู ดี นะครับเรื่องที่แล้วมันเป็น ซี จี เนาะ ซี จี Animation นะครับภาคนี้ก็ท่ายากเหมือนเดิมนะครับภาคที่แล้วเป็นปรัชญาในแง่ของแบบมนุษยชาติจะทวงโลกคืนนู่นนี่นั่น Godzilla เอส พี Singular Point มารูปแบบของไซไฟ hardcore มากๆที่มีการเล่นเกี่ยวกับมิติเวลาการย้อนเวลาห้วงมิติพลัง Godzilla archetype blah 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 มันโคตรซับซ้อนสุดๆนะครับและเรื่องเนี่ยมีการอธิบายไว้แบบจะเรียกว่าไงดีอะผมยังไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่นะครับคือมันมีไอเดียที่น่าสนใจแหละแต่เขาเล่าออกมาไม่แคร์คนดูเลยอ่ะคือแบบคนดูจะเข้าใจไม่เข้าใจก็ช่างแม่งนะครับแน่นอนว่าถ้าเป็นสไตล์เนี่ยมันก็ต้องมีคนแบบบ้าทฤษฎีก็ต้องชอบคลั่งเรื่องนี้แน่ๆแต่ถ้าเกิดหลายคนที่แบบไม่ได้บอกว่าเข้าไม่ถึงนะเพราะผมเองผมชอบหนังดูยากเหมือนกันผมชอบ Inception ผมชอบ Blade Runner แต่เรื่องนั้นเนี่ยอย่างน้อย Inception ยังมีการอธิบายที่ยังพอเข้าใจได้ดูเป็นรูปธรรมมากกว่าแต่เรื่องเนี้ยมันตั้งคำถามเยอะเกินไปอ่ะสุดท้ายผมก็เลยไม่ก็ชอบซีรีส์นี้เท่าไหร่นะครับถ้าใครจะไปดูก็ไปดูได้ใน Netflix เช่นกันนะครับแล้วก็ถอดจะเรียกว่าถอดสมองไหมเนี่ยต้องคิดเยอะๆด้วยเพราะมันเป็นหนังก็อดซิลล่าที่แบบ thought provoke พอสมควรไงมันต้องใช้สมองพอสมควรนะครับเรียกว่ายุคเรวะนี่คือเราไม่มีหนังก็อดซิลล่าดูเพลินเลยเนาะ อ่ะเมื่อกี้ผมบอกไปว่าเราไม่มีหนังก็อดซิลล่าดูเพลินภาคนี้ก็คงไม่ต่างกันนะครับกับก็อดซิลล่าล่าสุดที่กำลังจะมาในสิ้นปีนี้ แต่ในไทยเนี่ยยังไม่ประกาศว่าจะมาตอนไหนนะครับ Godzilla Minus One ซึ่งอ่ะผมก็จะบอกในที่นี้เลยว่าเพราะมีคนถามคอมเมนต์อยู่ว่าเอ๊ะมันภาคต่อจาก ชินก็อดซิลล่าหรือเปล่าไม่นะครับนี่คือจักรวาลใหม่เลยน่าจะเป็นการรีเมคของภาคแรกเลยนะครับเพราะว่ามันย้อนกลับไป setting ในช่วง สงครามโลกครั้งที่สองใหม่ๆเลยชินไม่สิก็อดซิลล่าภาคแรกอ่ะมันคือหนึ่งเก้าสี่ไงมันหลังสงครามโลกจบไปเกือบสิบปีแต่ดูเหมือน Minus One เนี่ยสงครามโลกจบไปไม่กี่ปีอ่ะคือแป๊บเดียวสงครามจบไม่นานไงชาวญี่ปุ่นก็กำลังแบบ เสียหายจากผลกระทบจากสงครามอยู่ก็ดันมาเจอก็อดซิลล่าปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งนะครับแน่นอนว่ามันก็ชิบหายหนักกว่าเดิมไง ซึ่ง ก็มีคนคอมเมนต์ว่าเอ้ยถามว่าเอ้ยมันเป็นหนังสัตว์ประหลาดไฟกันเหมือนเดิมหรือเปล่ามีหนังสัตว์ประหลาดเรื่องอื่นแบบสู้กันหรือเปล่า จุดนี้ผมยัง confirm ไม่ได้เพราะมันมีข่าวลือหนาหูว่ามันมีสัตว์ประหลาดมากกว่าหนึ่งตัว ซึ่งผมเคยพูดที่ซีมโนไว้แล้วใน คลิปเก่าผมแล้วก็ไลฟ์ของไคจูคิงดอมว่าเอ้ยสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นก็อดซิลล่าตัวหนึ่งก็ได้ เพราะหนังอันเนี้ยในตัวอย่างอ่ะ มันบอกชัดเจนเลยว่ามนุษย์เราเนี่ยไปทำอะไรสักอย่างก็อดซิลล่าทำให้ตัวก็อดซิลล่านั้นจะไม่มีวันให้อภัยกับมนุษยชาติ ผมก็เลยมโนเล่นๆว่าก็อดซิลล่าตัวนี้มันอาจจะมีลูกหรืออาจจะมีแบบญาติของมันและมันอาจจะโดนบอมระเบิดจนก็อดซิลล่าตัวที่รอดเนี่ยแม่งโกรธจัดจนอาละวาดอะไรแบบนั้นหรือเปล่า เพราะผมเคยอ่านข้อมูลเก่าๆว่าจริงๆพล็อตของหนังก็อดซิลล่าภาคเก่าสุดภาคแรกสุดเนี่ย มันจะมีการเล่าถึง backstory ของก็อดซิลล่าว่าสาเหตุที่มันอาละวาดเนี่ย เพราะมาจากการทดลองระเบิดนิวเคลียร์ที่สังหารครอบครัวมันตายมันก็ออกมาอาละวาดแต่กลัวพล็อตมันจะดูวุ่นวายไปก็เลยตัดส่วนนี้ออกในหนังภาคแรกนะครับ ไม่แน่ในส่วนที่ต่อต่อไปเนี่ยอาจจะนำมาใช้หนัง Minus One ไงที่ทำให้เห็นว่าโอ้โหมนุษย์เรานั้นทำอะไรไปนะครับก็อดซิลล่าที่อยู่ของมันดีเนี่ยมันก็โผล่ขึ้นมาแล้วก็ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งก็มีคนคอมเมนต์ว่าแบบโอ้โหแบบหนังก็อดซิลล่าเดียวๆเนี่ยมันจะไปแบบสนุกได้ไงเนาะเพราะหลายคนอาจจะแบบเข็ดจากชินก็อดซิลล่าไงคือเราไม่เห็นหนังก็อดซิลล่าญี่ปุ่นที่เป็นคนแสดงมาตั้งแต่ชินก็อดซิลล่าแล้วเนอะไหม ดังนั้นถ้าเกิดคุณไม่ได้ชอบสไตล์เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องไปดูก็ได้ถ้าเกิดไม่ใช่แนวคุณเนาะอย่างน้อยอะ ก็ถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของก็อดซิลล่าที่เรามีทั้งของโตโฮและของอเมริกาไง MonsterVerse ก็เห็นว่าเอ้ยเขามีทุนดีและเขารู้ว่าเขาจะทำอะไรไงก็คงไม่ทำหนังก็อดซิลล่าที่แบบคิดเยอะๆเขากะดูทำหนังก็อดซิลล่าเอามันเลยคุณก็ไปดูส่วนนั้นได้แน่นอนญี่ปุ่นเนี่ย ในแง่เทคนิคพิเศษหรืองบประมาณเนี่ยมันไม่มีทางจะสู้ของ MonsterVerse ได้อยู่แล้วถ้าเกิดทำตีตลาดเดียวกันเนี่ยที่แบบหนังก็อดซิลล่าเฮแบบเอามันเนี่ย เผลอๆมันก็ต้องถูกเปรียบเทียบกับ MonsterVerse ไง โดยเฉพาะทางเทคนิคพิเศษเดี๋ยวก็โดนด่าอีกไงว่าสู้ไม่ได้ดังนั้นญี่ปุ่นเนี่ยผมคิดว่าใส่ที่เขาทำหนังก็อดซิลล่าที่ดูคิดมากมาตั้งแต่ชินก็อดซิลล่าเนี่ยอาจจะเป็นว่าใส่นี้ก็ได้ไงมันจะได้มีจุดเด่นมีจุดขาย อเมริกาทำหนังเอามันส่วนญี่ปุ่นเนี่ยเน้นบทนะครับแต่มันจะดีหรือไม่ดีนี่ก็แล้วแต่เนาะเพราะ Netflix ทั้งสองเรื่อง เอส พี กับไอ้ไตรภาคนั่นผมก็ไม่ชอบเท่าไหร่ด้วยนะครับ ก็หวังว่า Minus One เนี่ย จะเป็นการทำให้ก็อดซิลล่าในโทจินจันเนี่ยกลับมาในรูปแบบที่ยอดเยี่ยมอีกครั้ง เพราะ Gamera Rebirth ที่ผมด่าเรื่องงานแอนิเมชันไปเนี่ยก็มีในเรื่องที่ยอดเยี่ยมเช่นกันนะครับ ดังนั้นสรุปภาพรวมหนังจักรวาลก็อดซิลล่าทั้งหมดนะครับ เรามีก็อดซิลล่าโชวะที่มีมาตั้งแต่ปี ห้าสี่ ถึงปี เจ็ดห้า ออมมอนสเตอร์แท็กปี หกเก้า ที่แยกออกมาเพราะมันดูไม่ใช่หนังก็อดซิลล่าเท่าไหร่ ไม่ใช่หนังสัตว์ประหลาดด้วย ก็อดซิลล่าเซที่เริ่มต้นในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ จบในปี เก้าห้า และอาจจะแถมด้วย Godzilla ปะทะ Gigan Rex ภาคล่าสุดนะครับ ที่เป็นงาน fan-made ที่เหมือนเชื่อมโยงกัน TriStar Godzilla Godzilla อเมริกาเรื่องแรกที่โดนด่านะครับ ก็กลับมาสู่ก็อดซิลล่าญี่ปุ่นใหม่ ซึ่งก็อดซิลล่ายุคมิเลเนียมเนี่ยยุคต่อมาเนี่ย ภาคมันมาเชื่อมโยงกัน เราจึงมีจักรวาลก็อดซิลล่าสองพัน จักรวาลก็อดซิลล่าปะทะเมกากิลัส จักรวาล จี เอ็ม เค จักรวาลคิริวซาก้า แล้วก็ Godzilla Final War นะครับ และพอมาอะ มายุคเรวะเนี่ยเรามี MonsterVerse ที่เป็นจักรวาลหลักที่ แฟนๆ Godzilla casual ทั่วไปเนี่ยสามารถ enjoy ได้ไม่ยากนะครับ ดังนั้นแหละคนถ้าเกิดจะดูเนี่ยก็ดูของ MonsterVerse ไปเนาะถ้าเกิดไม่อยากจะดูหนัง Godzilla แนวคิดมากนะครับ ชินก็อดซิลล่าอ่ะจักรวาลนี้เปิดมาแล้วก็จบไปในหนังภาคเดียวนะครับ และมันก็ดีของมันอยู่แล้วอนิเมะไตรภาคมันมีนิยายนะ แต่เป็นว่าผมไม่ชอบอนิเมะเท่าไหร่นะครับ Singular Point ก็ไม่ต่างกันแต่ Singular Point มันจบค้าง และเหมือนจะมีต่อนะครับ แต่เขายังไม่ประกาศว่ามันจะมีต่อตอนไหนนะแต่มีข่าวรู้เอ้ย ช่วงที่แบบ Godzilla Minus One ฉายเนี่ย อาจจะมีการปล่อยข่าวเกี่ยวกับ Singular Point ซีซั่นสองนะครับ ก็รอดูเนาะ เอส พี เนี่ยเป็นจักรวาลที่อะยังไม่ปิดตัวลงนะครับ ยังไม่จบ และล่าสุด Godzilla Minus One ที่ไม่แน่ใจซ้ำว่ามันเป็นหนัง จักรวาลไหม เพราะผมไม่รู้ว่าตัวยามาสกิตัวผู้กำกับเนี่ยเขาจะสร้างหนังเพราะเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของภาคอื่นหรือเปล่า หรือว่าจะทำภาคเดียวจบเหมือนกับชินก็อดซิลล่านะครับ เพราะตัวผมก็ไม่ได้มาไงที่แบบญี่ปุ่นไม่จำเป็นต้องแบบไปทำตาม MonsterVerse ทุกอย่างที่แบบโอ้โหมันต้องมีจักรวาลก็อดซิลล่าเขาก็ทำหนังของเขาไปเนาะอีกอย่างหนึ่งคือถ้าใครอยู่ไหนญี่ปุ่นก็จะว่าเขาไม่ค่อยแคร์ตลาดต่างประเทศเท่าไหร่ แต่จริง Minus One ก็น่าจะเป็นหนังก็อดซิลล่าญี่ปุ่นเรื่องแรกที่เขาแคร์ตลาดต่างประเทศนะเพราะเขาฉายอเมริกาหนึ่งธันวา หลังของญี่ปุ่นเดือนนึงไง แสดงว่าเออมีการทำตลาดอเมริกามากขึ้น ส่วนบ้านเรานั้นไม่รู้รอต่อไปนะครับ ดังนั้น Minus One หนังเดี่ยวไม่จะไปดูภาคอื่นนะครับ ไม่ใช่ภาคต่อของหนังอะไรทั้งนั้น และเป็นหนังก็อดซิลล่าที่อาจจะดูจริงจังและดูแบบเครียดพอสมควรนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดคุณแบบกะจะดูหนัง monster เอาบันเทิงเนี่ยพฤศจิมันก็จะมีซีรีส์ MonsterVerse ที วีซีรีส์แล้ว จะมาในแพลตฟอร์ม Apple ที วี Plus นะครับ ส่วน Godzilla Kong the Empire เนี่ยน่าจะมาเมษาปีหน้านะครับ ก็รอภาคนั้นไปเนาะส่วนตัวผมก็รอดูทั้งสองเวอร์ชันแหละ แต่โนแม้ก็อดซิลล่าแบบดูจริงจังผมก็รอดูมากๆก็หวังว่าจะมีค่ายสักค่ายเนี่ยนำมาฉายเร็วๆนะครับ ก็จบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับจักรวาลก็อดซิลล่านะครับ ก็โอ้โหพูดซะยาวแสบคอเลยคอแห้งเลย ก็สิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยอาจจะดูสับสนบ้างเพราะพูดตรงๆจักรวาลก็อดซิลล่ามันก็ซับซ้อนอย่างนี้แหละและสิ่งที่ผมอธิบายไปเนี่ยผมก็ spoil หลักสำคัญหนังภาคเก่าๆด้วยซึ่งคนที่ไม่เคยดูหนังก็อดซิลล่าเก่าๆมาก่อนเนี่ยคงจะงงกับสิ่งที่ผมพูดแน่นอนว่ามึงพูดอะไรไปเนี่ยอะไรว่า Australian Destroyer คืออะไรก็อดซิลล่ากลายเป็นกระดูกคืออะไร ก็อดซิลล่าผีคืออะไรนะครับ ดังนั้นก็ขออภัยจุดนี้ด้วยนะครับ แต่ไปว่าก็อดซิลล่าเนี่ยมันเป็นจักรวาลเรียกว่าไงนะมันคือประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ที่มีอย่างยาวนานไงและมันก็มีความซับซ้อนเต็งอยู่แล้วส่วนในก็อดซิลล่ายุคใหม่เนี่ยอ่ะ เรามี MonsterVerse ที่เป็นจักรวาลของทางอเมริกาเป็นจักรวาลเน้นบันเทิงส่วนของญี่ปุ่นเนี่ยอย่าเรียกว่าจักรวาลเลยเหมือนก็อดซิลล่าญี่ปุ่นก็คือญี่ปุ่นเขาจะทำแบบหนังเดี่ยวหนังแยกอะไรก็ แต่คนจะดูเนี่ย บางทีก็ต้องทำการบ้านบางส่วนว่าเอ้ยภาคเนี่ยมันต่อกันไหมหรือว่ามันเป็นภาคอะไรแบบ พิเศษอะไรของมันหรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนี้เนาะแล้วท่านผู้ชมคิดยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเยอะฝากสนับสนุนช่องผมเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ